ยศยุพรรณสวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวของต้นบันไดเศรษฐีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ต้นบันไดเศรษฐีหรือต้นบันไดเงิน หรือว่าต้นบันไดสวรรค์ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นตีนตะขาบนะคะ เรียกได้หลายชื่อค่ะ นอกจากจะปลูกเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ ยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภและความร่ำรวยให้เรามีความร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือช่วยฟอกอากาศ ดูดฝุ่นละอองที่ไม่เป็นประโยชน์กับร่างกายเรานะคะทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้อีกด้วยค่ะ วิธีการดูแลรักษาก็ง่ายๆค่ะรดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้นะคะ ใช้ปุ๋ยละลายน้ำรดเดือนละครั้งค่ะ ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีอะค่ะ ต้นบันไดสวรรค์นี่นะคะ เมื่อแตกยอดหลายๆ ยอดหลายๆ ต้นนะคะ จะมีความสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ มีความสุขในทุกๆวันและก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ